เดี๋ยวตอนฝนตกเลยพี่น้องเนี่ย ฝนตกจังซี่มันก็นอนบ่หลับแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็บ่นอนแล้วเนี่ย นี่ มันย่อยไปพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ก็บ่นอนพี่น้องบ่นอนพ่อแม่เพิ่น แล้วก็น้อง ก็ประมาณนี้ก็ บ่มีหยังเลยเสื้อเนี่ยก็เอาผ้าห่มเก่าๆมาปูพี่น้อง เอ่อ มุ้งก็เออ นี่ พ่อแม่เพิ่นบ่ได้อยู่พ่อแม่เพิ่นเนาะ อืม อ่าแทงแทงแทง <laughs> เอา เปิดเบิ่งเลย อู้ งามบาดนี่ <laughs> งามเลย เอานั่งบาดนี่ อ่า อ่าพี่น้องเนาะ บ่อยากได้ยินปานใดฝนตกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ประตูนก็อยู่เฮือนน้องกระเด้ยพี่น้อง อ่าฝนตกตลอดเลยมาแต่เฮือนน้องบองพี่น้องเนาะ เออก็ว่าสิมาหาน้องกระเด้ยเพิ่นเพราะว่าพอดีมี เพิ่นว่ามีเครื่อง ของผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นเห็นน้องกระเด้ยในคลิปของบ่ตูนมื้อนั้นหั่น อืมเพราะว่าเพิ่นเห็นน้องกระเด้ยเพิ่นว่า ไปรับจ้างแล้วก็ ยอมอดนุ่งทรงเสื้อใหม่เพื่อได้ซื้อข้าวซื้อเครื่องในเฮือนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเห็นพี่น้องเอ้ย เอ้าก่อนสิกลับไปหาน้องกระเดยก็ กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนยินดีต้อนรับซองอาตูน ชาแนลคือเก่าบ่ว่าในไทยในลาวแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ ก็บ่ได้ยินปานใดพี่น้องเอ้ยมากับน้องบ้องพี่น้อง ตากล้องเอาแม่นตาเบิ่ง
สบายดีเด้อ
อ่าสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
โดยอ่ะจับเลยไป โอเคกะมื้อนี้กะน้องบองเพิ่นพามาพี่น้อง น้องกระเดยเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ฝนตกเลยมันอยากมืดแด่บ่อยากเห็นปานใดพี่น้องเปียกเบิด อืม โอเคมันจะเราจะเข้าไปหาน้องกระเดยอยู่ในเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยไป ไปก่อนเลยน้องบอง เออเนาะ เปิด อ่าอยู่ไสล่ะ โอ้ แป๊บนึง เอาไม้ก่อนบ่ไม้นี่ก็ได้ อ่าเอาไม้ให้น้องกระเดยก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินประหยัดอีหลีข้าวนี่ข้าวตัวสีแดงนี่ก็แม่นทีมงานเฮาซื้อตัวนั้นก็แม่นอ่าเอาอ่านี่เลย
สบายดีเบาตุ้น
โอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องใจบุญทุกท่าน
ว่าโอ้แห้งเนี่ยไม่บ่ได้ยิน จับเลยไม่จับเลยว่าจังซี่เลย เออ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องใจบุญทุกท่าน เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศและบ้านเฮาก็ขอสบายดีสุขทุกคน
โดย ให้น้าบ่าวขึ้นบ่
โดย
<laughs> ขออนุญาตขึ้นเด้อ ครับพี่น้องเอ้ย อืมมาเบิ่งตอน น้องเพิ่น เบิ่ง เอา จะน้องบอง อ่าพามาโอ้ ย่อยเลยบ่เนี่ย
โดย
ป๊าดพี่น้องเอ้ย นี่ ย่อยเลย อ่าน เห็นอยู่บ่ นี่
เห็นเลย เห็นบ่เหรอ
เดี๋ยวตอนฝนตกเลยพี่น้องเนี่ย
สิคะ
ฝนตกจังซี่มันก็นอนบ่หลับแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็บ่นอนแล้วเนี่ย นี่ เอ่อ แต่บันไดอีกมันย่อยบันไดอีก อยู่บันไดมันย่อย
อยู่นี่ก็ย่อยเหมือนกันอยู่นี่
อยู่นี่ก็ย่อยบ่
โดย ย่อยบ่หลาย
โอ้ นี่อยู่นี่ก็ย่อยกัน อ่า บ่อยากได้ยินปานใดเสียงเนี่ย เอ่อ
อยู่นี่
เสียงบ่อยากได้ยินปานใดเพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย อ่า <laughs> บ่อยากจะแจ้ง ไปอยู่เบื้องนี้มั้ง น้องบองอย่าไปพุ่น เออ เออสั่นละสั่นละ อ่า เสียงบ่อยากได้ยินปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่เนี่ยจับตรงนี้ก็ได้เวลาเว้าเด้อจับเลย
โดย
เออ เวลาเว้าเลยเฮ็ดจังซี่ อ่าน้องบองคือกันจับจังซี่เลย อืม อ่า อืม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  มาตอนสิแรงๆพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาตูนกะบ่มีหยังหลายพี่น้องก็คือ มีผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่น ฝากเงินมาให้พี่น้องจำนวน หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอ้ย พอดีบ่ตูนไปซื้อ เครื่องให้น้องเพิ่น อ่าบ่ฮู้ว่าทางน้องเพิ่น ใส่ได้หรือบ่พี่น้องเนาะ อ่าเอาน้องบอง ให้เลยเครื่อง อ่าแทงแทงแทง <laughs> เอา เปิดเบิ่งเลย อู้ย เอาอีกเปิดอีก
ยอมเลย
<laughs> เปลี่ยนเลยเปลี่ยนให้เราเบิ่งเลยว่ามันงามส่ำใดเอาโอเคพี่น้องเนาะก็มีแต่ให้น้องกระเดยเป็นลองสุดก่อนพี่น้องเนาะอืม
พอดีแหละ
อ๋อ
พอดี
ฮะ
พอดีแล้ว
พอดี
พอดีป่ะ
โดยใช่ไหม
เออลองนุ่งส่งเบิ่งปาดบาดเนี่ยงามเลยบาดเนี่ยงามเลยเบิ่งเบิ่งเอออ๋องามเลยบาดเนี่ยนะ <laughs> เอานั่งบาดเนี่ยเออเนาะพี่เล็กพี่น้องเอ้ยอืมเครื่องของปัจจุบันนี้มันก็แพงพี่น้องอ่า <laughs> มักบ่
มัก ดู
อ่า <laughs> เอาพี่น้องเนาะก็เกินว่าบ่ได้ยินปานใดฝนตกพี่น้องแต่ว่าก็เฮ็ดจังใดก็ได้มาแล้วพี่น้องบ่ตูนก็ได้ซื้อเครื่องแล้วก็เอ่อน้องเพิ่นก็เห็นแวบๆแล้วเครื่องนำบ่ตูนบ่ตูนก็เออมอบให้เลยซะอ่าที่จริงก็ว่าสิให้มื้ออื่นตอนฝนบ่ตกแต่ว่าก็จนได้มาแล้วก็จนได้อัปเดตเนี่ยที่ที่เห็นแล้วมันย่อยเลยพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ก็บ่อนนอนพี่น้องบ่อนนอนพ่อแม่เพิ่นแล้วก็น้องก็ประมาณนี้ก็บ่มีหยังเลยเสื้อเนี่ยก็เอาผ้าห่มเก่าๆมาปูพี่น้องเอ่อมุ้งก็โอ้นะพ่อแม่เพิ่นบ่ได้อยู่พ่อแม่เพิ่นเนาะอืมเออเนาะอืมๆๆมายามใดก็บ่เคยเห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่ไปไส
พ่อแม่ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกบ่ทันได้มาปานนี้
โดย
ปอโธ่โอ้บ่ทันได้มาแต่เวียกซ้ำพี่น้องเอ้ยเก่งแต่ว่าดึกจนค่ำแล้วบ่ทันมาปานนี้เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะถ้า ถ้าพ่อแม่น้องกระเดยมาเนี่ยจะได้สอบถามเรื่องไม้เรื่องเฮือนนี่แหละแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นบ่ได้มาก็เอาไว้มื้ออื่นแต่มื้ออื่นให้ให้ให้พ่อน้องอยู่เด้อ
โดย
อ่ามื้ออื่นตอนเช้าน้าบ่าวสิมาอ่าสิมาสอบถามเรื่องไม้นี่แหละไม้ของของน้องหั่นมันมีอีหยังแหน่เด้อ
โดย โดย
เออบ่ได้ยินปานใดพี่น้องเนาะจับเลยไม้บ่ได้ยินอืมเอาพี่น้องก็พ่อแม่ของน้องก็เดยเพิ่นบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยก็จักสิว่าจะได้ก็บ่ได้ถามเรื่องไม้ฝนก็ตกเลยอ่าแล้วว่าหยุดก่อนบ่เนาะบ่ได้ยินเสียงเนี่ยย่อยเลยนะอ่าที่จริงนี่เบาตูนก็ว่าสิมาผู้เดียวแต่ว่าที่จริงอ้ายก็สิมาผู้เดียวได้แต่ว่าเพราะว่ามาหาน้องก็ยันว่าน้องอยู่ผู้เดียวนะก็เลยมันบ่คือก็เลยหาน้องบองมานำอืม
โดย
พี่น้องเอ้ยยังร่วมกันบ่ได้ฝนตกอ่าแจ้งแล้วบัดนี้ <laughs> อ่าเสื้อนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งลองอันไหนบ้างปาดนะงามบาดนี้อืม
ลองเลย
ลองบ่ลองนุ่งบ่เสื้อนี่
ลองก็ได้
ลองก็ได้บ่ลองบ่โอเคไปหน่อยให้น้องกระเดยเพิ่นลองนุ่งเสื้อก่อนโอเคลุกเบิ่งลุกเบิ่งเอออ๋องามบาดนี้ <laughs> งามเลยอ่ะนั่งบาดนี้อ่าดีใจบ่
ดีใจ
โดยน้าบ่าวก็ดีใจนำเด้อ
โดย
อ่ามาเบิ่งน้องบองมาจับกล้องเบิ่งนี่เบิ่งอ่าเด้ออ่าโอเคมาไปอยู่นี่แหละโอเคโอเคขออนุญาตเด้อ
โดย
โอเคพี่น้องเนาะแต่ ไม่อยากเห็น เห็นบ่ เห็นบ่น้องบ่ โอเคอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเงินของอันน่ะ ทางแม่เด้อเพิ่นเป็นคนลาว แต่ว่าเพิ่นไปอยู่ไทย
โดย
เพิ่นอยู่ประเทศไทยแหละแต่ว่าเพิ่นเป็นคนลาว เพิ่นเห็นคลิปของน้อง ตั้งแต่โดนและเพิ่นสังเกตเออเพิ่นติดตามทีมงานลาวใต้เฮา แล้วก็เพิ่นเห็นนำคลิปเบาเตียงแน่เพิ่นว่า แล้วก็เพิ่นพยายามติดต่อทีมงานเฮา บ่ได้จักคนเพิ่นว่า แล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นญาติเพราะว่าเพิ่นบ่เคยติดต่อหาไผนะ เพิ่นย้านว่าเป็นเฟซปลอม เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยติดต่อหาเบาตูน เพิ่นทักมา แล้วเบาตูนก็ตอบ เพิ่นว่าแม่นเบาตูนบ่แม่นเพิ่นก็ว่าแม่น อ่า เพิ่นก็เลยว่า สิโทรหาอ่า พอดีเบาตูนกำลังคุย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 สายอยู่ตอนนั้นก็เลยบ่ได้โทรกลับ แล้วเบาตูนก็โทรกลับ พอดีเพิ่นก็เห็นหน้าเบาตูน เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็มั่นใจแล้วบัดนี้แม่นเบาตูนแล้ว เพิ่นก็เว้าแล้วเพิ่นที่จริงเพิ่นก็ลมสองเรื่อง กับเบาตูนเด้อ
โดย
เพิ่นลมสองเรื่องหนึ่ง เรื่องที่หนึ่งคือเพิ่นว่าเพิ่นอยากซื้อ ส่งเสื้อให้น้องเด้อ
โดย
นี่แหละส่งเสื้อนี่แหละเพิ่นฝากมา หนึ่งพัน บาท ตกเป็นเงินลาวกะหกแสนปลาย
โดย
ประมาณหกแสนห้าพี่น้องเอ้ย อ่าตกเป็นเงินลาวเด้อหกแสนห้าเด้อ
โดย
แล้วก็เรื่องที่สอง เพิ่นให้เบาตูนมาถามเรื่องอ่า เรื่องไม้พี่น้องเอ้ย แบบเรื่องเฮือนนั่นแหละเรื่องเฮือนของน้องกระเดยเนี่ย อ่ามีอย่างแน่ที่ที่ขาดเรือ ตัวนี้เนี่ย บ่ว่าเพิ่นสิซอยหรือบ่เนี่ยบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นให้ถาม เนาะเพิ่นให้ถามว่าขาดเรืออีหยัง อ่าแต่ว่ามื้อนี้ก็ พอน้องกระเดยบ่อยู่ ก็เลยบ่ฮู้สิถาม
โดย
ว่าน้องพ่อน้องกระเดยเพิ่น ซื้อหยังแน่และที่แล้วนะที่มีนะที่ครบมีหยังแน่แต่จากกันที่ประตูนเบิ่ง แม่นที่ยังบ่ครบเนี่ยคันประเภทไม้เนี่ยแม่น ไม้สี่แปดก็คือไม้เส้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยไม้เส้นไม้เส้นเอ่อตัวเฮาปู ไม้เส้นแล้วก็เอาแป้นปูอะนะแล้วก็ไม้เทิง
โดย
ไม้ข้าวไม้คือนี่แหละบ่ทันครบพี่น้อง แล้วก็ไม้ค่า บ่ทันครบก็ คันซื้อเติมก็บ่หลายพี่น้อง แล้วก็ อีกหลายอย่างพี่น้องเอ้ยบานประตูวงกบก็ยัง แต่ว่ารวมแล้วก็ค่าสร้างเลยว่าซั่นซะกับสังกะสีก็ยัง ก็รายละเอียดยังบ่ทันได้ฮู้ปานใดเพราะว่าทางพ่อน้องก็เลยมันบ่อยู่
โดย
อ่า ทางพ่อเบิ่งอยู่เดี๋ยว ถ้าเมื่อใดบ่าวตูนได้ลมกับพ่อแล้วก็ สิลมกับพ่อใหญ่เติม ว่าประมาณนี้แล้วพ่อใหญ่สิว่าแนวใด
โดย
ถ้าพ่อใหญ่เพิ่นว่าโอเคไปนับไปนับอีกครั้งไปเบิ่งอีกครั้ง บ่าวตูนก็สิเอาบ่าวแดงมานำพี่น้องเอ้ยหรือว่าสร้างแดง สิเอาสร้างแดงมาเบิ่งนำ ว่าสมมุติเฮือนขนาดเท่านี้ ไม่มีแล้วเท่านี้ ยังเหลือเท่าใด ก็ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยก็อันนี้ยังบ่คาดหมายเด้อพี่น้องเอ้ยยังบ่คาดหมายว่า มีคนซอยยังบ่ทันมีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็เพิ่นให้ถามซื่อๆ เพิ่นให้ถามว่า สำหรับเฮือนน้องก็เดินยังขาดเรือหยังประมาณนั้น นะ ก็สองอยู่สองเรื่องนั่นแหละ โอเค แต่ว่าน้าบ่าวก็สิให้เงินที่เหลือ ที่จากซื้ออันนี้พี่น้องเอ้ย บ่ตูนซื้อ เครื่องเนี่ยแพงเลยเบิ่งมาแต่ สองอย่าง สองอย่างนี่ก็เกือบจะเข้าห้าแสนพี่น้องเอ้ย <laughs> สองอย่างเนี่ยเกือบจะเข้าห้าแสน โดยเฉพาะอันนี้เลย สองแสนเท่าไหร่สองแสนเก้า นี่แหละสองแสนเก้า เกือบจะเข้าห้าแสนถึงสี่แสนปลาย <laughs> รวมทั้งหมดประตูซื้อก็ประมาณอยู่ สี่แสนแปด สามอย่างนี่นะสี่แสนแปด เอา ก็คือของแม่เพิ่นก็จะเอาเงินให้ก่อนสี่แสนแปดยังเหลืออยู่ ประมาณอยู่ สองแสน สองแสนปลาย สองแสนปลาย เงินสี่แสนแปดเรามีโทรศัพท์บ่อะไรบ้าง เราบ้างบ้าง หกแสนห้าหกแสนห้าลบสี่แสนแปด มันเหลืออยู่สองแสนเจ็ดบ่ เออสองแสนเจ็ดนั่นแหละ แม่นบ่ อืมตูนก็โอเค เออสองแสนเจ็ดนั่นแหละ แม่นบ่สองแสนเจ็ด อืม ใส่เบิ้งโทรศัพท์เบิ้งมองๆแป๊บนึงก่อนไล่ก่อนให้มันถือก่อน ล็อก อ่าเนาะพี่น้อง ก็ว่าแต่สิเอาเงินที่เหลือให้น้องเพิ่น เหลือที่จากบ่าวตูนซื้อเครื่อง เพราะว่าทางแม่เพิ่นฝากมาก็ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทพอดี บ่าวตูนไปเอามาเพิ่นตัดเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเอ้ยก็ยังเหลือ หกแสนห้าหมื่น หกห้าศูนย์ สี่แปดศูนย์ เออยังเหลืออยู่แสนเจ็ดสิบพันกีบ ยังเหลืออยู่แสนเจ็ดสิบพันกีบ สำหรับ เงินของน้องกระเดยที่เรือนี่นะ
โดย
แสนหนึ่งห้าสิบห้าโอเค โอเค เอา
มืด
นบก่อนนบก่อนถึงเอาเด้อ
โดย
เอา <laughs> เด้อ
ตูน มืด
ฮะ เอาไหมเอาไหมถ่ายรูปเลย ปะอยู่ลุ่มมันนะตอนโอเค ถ่ายรูป ถ่ายรูปตัวลุ่มตัวสีขาวตัวลุ่มมัน โอเคพี่น้องนะ อ่า ได้ เอาเงินจำนวนนี้ ไว้ใส่เกลือปรุงนัวเด้อ
โดย
ไว้ซื้อเครื่องเครื่องของที่จำเป็นอยู่ในเฮือนเด้อ
โดย
อ่าแล้วให้พ่อแม่พ่อแม่ก็ได้ ว่าเพิ่นอยากซื้ออยากเสียค่าน้ำค่าไฟเด้อ
โดย
อืม เงินนี้แม่น ทางแม่เพิ่นเป็นคนลาวเพิ่นไปอยู่ฝั่งไทย เพิ่นบ่ให้เอ่ยนาม มีแต่อยากคนเดียวเลยแหละผู้ที่ซื้ออันนี้กับผู้ที่ให้ทำอ่าเครื่องของที่ขาดเรืออยู่ในเฮือนเออ สิ่งของที่ขาดเรือเกี่ยวกับเฮือนของน้องอะนะ คนเดียวแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้
โดย
แม่นอยู่ในบ่าวไทามเรื่องเฮือน แต่ว่าบ่แม่น บ่แม่นว่าเพิ่นว่าสิซอยแล้วเด้อเพิ่นยังบ่ทันได้ซอยแต่เพิ่นให้ถามซื่อๆ
โดย โดย
เห็นบ่
โดย
เพิ่นให้มาถามซื่อๆว่าขาดเรือหยัง อ่าเอ้าแต่อยากให้น้อง ขอบอกขอบใจทางแม่เพิ่นเด้อ
โดย
เด้อ
ขอบใจแม่หลายๆเด้อที่ฝากเงินและซื้อเครื่องมาให้เอิ้น
อ่า
ลูกขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ขอให้คนมันอายุมั่นขวัญยืน ขอให้ร่ำให้รวย นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน สาธุ
สาธุ อืม บ่ฮู้ว่าได้ยินหรือบ่พี่น้องเอ้ยฝนตก คันบ่ได้ยินคือ ขอโทษขออภัยในเวลาเด้อพี่น้องเอ้ยใส่เบิ่งเบิ่ง ตับจังซี่เพราะว่า
เออ
มันจะเข้าทางนี้อ่าจับจังซี่อ่านั่นแน่อ่า ไปขอบคุณขอบคุณใหม่มั้ง อ่าเอา
ขอบ
เว้าแรง
ลองแห้งเลย
โดยขอบใจทางแม่ที่ได้ใจบุญหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้น้อง ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้ร่ำให้รวยนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนสาธุ
สาธุ
สาธุ
อ่า <laughs> เออบ่อายแล้วที่บัดนี้
บ่
บ่อายแล้วเนาะ
โดย
เออ เอาย่อยแล้วไปน้องเอ้ยเปียกบ่นี่แม่นบ่
โดยนี่ก็เปียก
อ๋ออยู่นี่เปียก
โดย
บ่นั่งบ่น้องน้องนั่งในเปียกเลย
โดย
หยับเบิ่งหยับ น้องนอนอยู่นี่บ่
โดย
เอออยู่บนนอนของน้องกระเดยเลยกับเปียก ท่าน สมมุติว่าคือจังซี่เนาะกลางคืนฝนตกน้องนอน นอนหลับอยู่บ่
บ่
เฮ็ดจังไดบัดนี้
นั่ง
ลุกมานั่ง
โดย
เออ อืมฝนตกจะได้ลุกมานั่งพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาก็ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะก็ จริงบ่ตูนมาก็สองเรื่อง เรื่องหนึงก็เอา เสื้อมาให้น้องเพิ่น ก็คือมีทางแม่เพิ่น อ่าที่เห็นคลิปนำบ่าวตูน คลิปของน้องกระเดยเพิ่น เพิ่นก็เลยโอนมาโอนมาเมื่อกี้นี่เลย
โดย
วังประมาณสามโมง เออเพิ่นโอนมา หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอ้ย ให้บ่าวตูนไปซื้อ ส่งเสื้อเพิ่นว่าไปซื้อส่งเสื้อให้แหน่เพิ่นว่าให้น้องกระเดย อ่าบ่าวตูนก็ไปซื้อออกตลาดเลยไปเลยแล้วก็มา แข่งฝนไปเลยพี่น้องเอ้ย จะดีบ่าวตูนมีเสื้อกันฝนอยู่ <laughs> แข่งฝนไปเลย แล้วก็ เรื่องที่สองก็คือ เพิ่นให้ถามเรื่องนี้แหละเรื่องเฮือนเรื่องซาน แต่ว่าแต่ว่าเรื่องเฮือนเรื่องซานเพิ่นให้ถามซื่อๆพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็ยังบ่ทันได้บอกว่า แบบว่าเพิ่นบ่ได้ว่าว่าเออบ่ตูนไปถามเด้อ เรื่องเฮือนน้องกระเดยอันใดขาดเหลือบอกแม่เด้อเดี๋ยวแม่สิสิจัดการให้อันนี้มันยังบ่ทันมีพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นให้ถามซื่อๆเพิ่นอยากรู้ซื่อๆพี่น้องเอ้ยว่าขาดเหลืออีหยัง แนวนั้นเด้อ
โดย
อืม ก็ประมาณนั้นพี่น้องเนาะ อ่า จักนาทีน้องบอง ฮะ จักนาทีเลย
ยี่สิบสอง
เอาซองบ่ <laughs> โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวตูนกะบ่มีหยังหลายต้อง ขอบอกขอบอกขอบใจทางแม่เพิ่น อ่าเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยแต่ใดก็ขอให้แม่เพิ่นจงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมสมการปรารถนา นอนให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนไปใส่มาใส่ก็ขอให้มีแต่คนฮักคนหอมเด้อแม่เด้อสาธุจะได้ก็ ขอบอกขอบใจทางแม่ที่ไว้เนื้อเชื่อใจบ่าวตูนแล้วก็ทีมงานลาวใต้พี่น้องเนาะ อ่าเอามีแต่ว่าพอๆกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ่าวตูนและน้องกระเดยขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อ
สบายดี
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>